มีเจ้า อ้ายพร้อมสู่ตาย มันจันทรา เจ้าคือจันทรา
อย่ามาหาว่าอยู่ใต้แผ่นฟ้าของคนเหมือนกัน
แต่เจ้าอยู่สูง
บ่มีแนวกัน ขอเพียงแค่เฮาฮักกัน
รักมันแต่เอื้อมบ่ถึง คู่แท้คือสิมีแต่อยู่ในนิยาย
แต่น้องพร้อมยอมตายคันบ่ได้เคียงคู่เจ้า อดทนได้ไหมอ้ายสู้ได้ไหมเพื่อฮักเฮา
จากนี้ขอแค่มีเจ้า อ้ายพร้อมสู่ตาย
โอ้สวัสดี300ท่าน ตัดศูนย์ออกหมดเลย ตอนนี้ก็อยู่หน้างานเนาะครับเนาะอยู่อำเภอโพนทรายจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ เขามาหอดคำแล้วครับ ติดตั้งไว้ที่บ่ทันแล้วอยู่นะครับ พอเขาเดินทางใกล้เนาะ
หัวใจสีขาด
โอ้26 คน แชร์ให้หน่อยครับ
เมื่อผู้สาวมีมัน เขาจากไปเพราะใจกะลอง หลอกให้หลงเสือตัวไอายแขนเทนองามอ่อนไม่บาฟ้าแล
38 คน ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์
คือตำแหน่งเธอ
เขาติดตั้งไว้ที่บัทันแล้วอยู่นะครับ โอ้ยาวยาวยาว <laughs> เดี๋ยวแอดมินเต้นนะครับ
จากแดนอีสาน นาเจ้าดินเข้าสู่เมืองหลวงหวังหาแรงงาน เก็บเงินเสี่ยงดวงไว้ขอพุ่มพวง สาวนาแฟนที่คำมั่นสัญญาก่อนได้ลาจากน้องนางรักปาก เป็นคนดี รออายคนเดียว แต่นานกี่ปีหวังรวมชีวีบ่มีเปลี่ยนแปลงอายเก็บความฝัน ดันดนเข้ากรุงเป้าหมายที่มุ่งรอไม่นานคำแพง เก็บคำสัญญาเติมหักเติมแหงหัวใจกล้าแกร่งงานหนักบอกกลัวพอถึงวันนี้ทั้งบ้านโทรมา เออ พอถึงวันนี้ทั้งบ้านโทรมาอายสั่งลาบอกว่าคำแพงที่เขาที่มาเป็นเจ้าสาวป้ายแดงเมื่อนี้งานแต่งอดีตแฟน ของ เรา เป็นหยังเจ้าจังมาตัวตรงที่เป็นหยังเจ้าจังมาตัวตรงที่หลอกให้หนีจากบ้านบ่นอนอยู่ก็เปลี่ยนไป สัญญาไว้ตั้งลืมให้ได้ง่ายหลอกให้ดังว่าอายคงเธออยู่ผู้เดียวหวานคนเดียวเจ้าก็เสื่อมแต่ความอ่อนหอดบ่เลี้ยวมาห้อง อายซ้ำตาย อย่าหลงเจ้า
เขากับพา FC มาซอยเขาติดตั้งเวทีเนาะ เขามาฮอดค่ำแล้วครับเขาติดตั้งบ่ทันแล้วกดไลค์กดแชร์แหน่ครับ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณครับที่กดแชร์ให้ มีฮอดรถแห่เด้ครับตอนบ้านเจ้าภาพแหมบ้านเจ้าภาพก็อยู่ไกลใกล้ๆผมจอดรถเลยบักประมาณ500เมตร ย่างเข้ามานะครับ
คิดไว้ในใจ น้องก็อยากได้ทั้งสอง แต่กลัวผิดฮีตผิดคองถูกคนมองว่าบ่ดี สิเลือกผู้นั้น ก็ยังเสียดายผู้นี้ ตัดใจบ่ได้อีหลี หักพี่สอง คนเท่ากัน จากดวงชะตายังโนพาให้มารู้จัก ให้สองชายสุดที่รัก มาเป็นคู่ของฉัน ถอนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหาบ่ลงตัว คันเป็นไปได้
ไปได้
ในใจ
ในใจอยากได้แข็งสองหูอยู่
ว่าบ่ถูกต้อง
ต้องถูกต้อง
แต่น้องก็คิดไป ทั่วหนึ่งหญิงสองชายฮักอายหลายจนตามืดมัว ไผสิว่าสัวก็สร้างลักเธอคืนมา เอาจังใดดี น้องกับความฮักเฮา บางมื้อนั่งเศร้าเฮ็ดคือเว้ากะย้านคนซา มันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกหว่า เพียงแต่คิดว่า ในใจอยากได้สอง คันเป็นไปได้
ในใจอยากได้ทั้งสองหูอยู่ว่าบ่ถูกต้อง
แต่น้องก็คิดไป ทั่ว หนึ่งหญิงสองชายฮักอายหลายจนตามืดมัว
สอง
ไผสิว่าสัว ก็สร้างลักเธอคืนมา เอาจังใดดี น้อกับความฮัก เฮา บางมื้อนั่งเศร้าเฮ็ดคือเว้ากะย้านคนซา มันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกหว่า เพียงแต่คิดว่า ในใจ อยากได้สอง คันเป็นไปได้
ไปได้
ในใจอยากได้ทั้งสอง
ในใจอยากได้ทั้งสอง
ฮู้อยู่
หูอยู่
ว่าบ่ถูกต้อง
ว่าบ่ถูกต้อง
แต่น้องก็คิดไป ทั่ว หนึ่งหญิงสองชายฮักอ้ายหลายจนตามืด
ครับขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มันยังไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ